เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยังอะ
แต่ว่า
แตกบ่
แตกบ่
โอ้สิซื้อบ่แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
เอาล่ะตำรวจไปใส่
บอกตัวไหนก็
แต่มึงบ่เชื่อบ่
ว่าแล้ว
โอ้
โอ้ยไผสิได้ซื้อนำ
บอกคนบ่ซื้อเนาะ
เนาะ
อืม
ผมบ่ซื้อเฮ็ดจังไดบัดทีนี้
บอกเขาเรียกหยัง
แต่ที่สาม
ฮะ
แต่ที่สามเนาะ
เออ
โอ้
บอกเราก็บ่ซื้อ
ยังว่า
อืม
ตะโบ
ปูบอก
เออ
อืม
ปู่มาบอกจังได
มาเข้าฝันบ่
ฝันว่าบอกเจ้าเจ้าไปถึงให้คอย
เอาบอก
ตะมุน
บอกแล้วบ่ซื้อ ผู้ใดบ่ซื้อ
ถึง ถึงคอยเลยตะมุน
โอ้บอกเรื่องข่อยดิ
สามโตถึง
บอก
สองโตถึง
อืม
โอ้ บอกทั้งสองทั้งสามตัวเลย
สาม สามโต๊ะก็ถือสองโต๊ะก็ถือ
เออ ถึงคอยเลยตะมุน
ตะมุดเนี่ย
เออแต่มึงเห็นบอก <laughs> สองตัวล่างก็ถึง
อืมสองตัวล่างก็ถือไปที่นี่
อืม
อู้แห
เออ
บอกตัวไหนบอก
อืม
ตัวไหน ตัวไหนนะ ตัวไหน
แปดสี่สามกับหกหนึ่งติ
ไอ้
บอกตัวไหน
ไอ้วังตะกอนหมอ
งวดที่แล้วให้สามโต้ติ
ที่สามหมอ
แปดสี่สามกับ
แปดสี่สาม
เจ้าบ่เชื่อ
หกหนึ่ง โอ้
อันนี้
แปดสี่สามกับหกหนึ่งเจ้าคือบ่ซื้อเอาพะนะ
อืม อืม
ว่าไงเจ้า
ได้เนาะ เอางวดนี้เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้หือจังไดสิได้อะ
งวดนี้ก็ให้
ให้เรานั่งสมาธิซื้อกับปู่แหเนาะ
อาจารย์นั่งสมาธิ
เออ แม่น
ซื้อให้คือเก่าแล้วเนาะงวดบางหันบ่ได้บ่ได้เด้บ่ซื้อนำ
เออ บ่ได้ บ่ได้ซื้อนำแหล้ว
ไอ้ที่ไรหมด
เอางวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดถามเพิ่นให้แหน่
งวดงวดนี้เพิ่นให้ตัวใดนั่งซื้อกับเพิ่นให้แน่
ที่ไร
งวดนี้
เอา
งวดนี้บอกเราสิซื้อบ่เนี่ย งวดนี้เนี่ยบอกเราสิซื้อบ่หั่นน่ะ
อืม
บ่ซื้อตายทั้งหมด
โอ้ย
โอ้งวดนี้บอกเราบ่ซื้อตายเด้งวดน่ะ
เออ
เอานั่งสมาธิเบิ่งเด้อขอเพิ่นเด้อ
เอาให้เรานั่งสมาธิเฮ็ดให้
เพราะงั้นข้อหาข้อ
โอ้ย
โอ้
สามตัวล้วน
สามตัวล้วนๆ
เออ
เออ
บอกเราบ่ซื้อ
เออ
บ่ซื้อให้คนไง
บ่ซื้อมันสิหักคอได้บัดนี้ว่าติ
เออเอาไว้คือคักแท้
อุ้ยนะ
ต้อง
อ่า
หักคอ
ให้ FC แล้วซื้อ
หักคออีหลีอะ
ไอ้เอ้ย
แรงเลยนะ
เออแรงอีหลีอะ
ไอ้ฤาษีนี่แรงมากเลย
กล่องลมไหมพี่น้อง
แล้วมันหลอกกันเลยเลยบอกซื้อบ่ซื้อ
อืมบอกซื้อบ่ซื้อ
อืม
บอกซื้อบ่ซื้อ
เอางวดนี่ขอสามตัวเด้ออาจารย์
เกลียดแกได้เรา
สามตัว
เด้อ ครับขอสามตัวเอาซื้อเอานั่งกับเพิ่นบอกเอาถามเพิ่นเบิ่ง
ครับ อา
โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่งปุ๊บลมพัดแรงเลยเนาะ
ลมมาเลยบ่
ลมมาแรง
ใบไม้ตีเลย
เพิ่นมีจิตโอ้ยแห้งเอ้าแห้งเอ้าครับพี่น้อง
อืม โอ้
โอ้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 
โอ้คือเขาแห้งแท้ขอสามโต้สองโต้เด้อปู
ผู้ยังนี่คือจริง
ปูปูหยังน้อสิมาน้อนี่น้อ
ผู้แฮ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้
มาจากไหนเนาะมาจากไหนเนาะ
อะไรเนาะ
โอ้
เป็นหยังอะ
แต่ว่า
แตกบ่
โอ้ปูถีบดิปูถีบหรือปูตก
ฮะ
งอจะมูบ่งอ
ฮะแตกบ่
มาเตะบ่เบิ่งเนี่ย
ให้เบิ่งให้แหน่
ไปเบิ่งเบิ่งหูไอ้นี่
หัวหัว
ไปเบิ่งให้เพิ่นหนึงหัวแตกบ่
ปูตบหูดิ
กกโอ้
มาแฮง
เป็นจังได
เป็นยังไง
ฮะ
ศูนย์แฮงมาบอกงวดบ่หันบ่มีคนซื้อนำเนาะงวดบ่หันเพิ่นบอกแปดสี่สามบ่มีคนซื้อนำ
หัวตะบน
อืมเป็นจังไดจังหงายหลังทวนเลยบนหนึ่งนี่
ถีบแล้วบ่มาเรื่อง
ถึ ถึกถีบ
ถีบ
ไผถีบ
บ่แย่บ่
บุปู่แหถีบเขาบันไดล่ะ
อืมเห็นบ่นี่เห็นบ่
โอ้ แดงจึงคืงเลยถีบเขาข้ามเลย
เห็นบ่เรียงบ่
โอ
แดงแล้ว
้
อ่าเห็นบ่
อืม
บ่แม่นตบงวดนี่งวดนี่ถีบแล้วตัวนี่
กระโดดถีบเลย
อืม
เอาแล้วหนึ่ง
บ่แตก
หือ
สี่หนึ่ง
ฮะ
หนึ่งสี่สอง
หยัง
ฮะ
หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่สอง
เออ
โอ้ให้สามโต้เลย
สามตัวสองตัวเบา
โอ้
สองโต้บ่ต้องเอา
เออสามตัวรอด
โอ้
โอ้โหเพิ่นมาให้
มองให้
หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่สอง
โอ้เก็บเก็บบ่ทันได้เซาเก็บอยู่บ่นี่
เป็นยังไงนะ
ที่ที่เตะบุตร
ตึกทีบ
แดงบ่
แดงแล้ว โอ้เขาแล้วกระโดดถีบเลยบ่
ตีตีตะบงมันบ่
ฮะหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่สอง
เออ
เอาพี่เขาเขียนนี้
หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่สองบอกเพิ่นให้ซ้ำนี่
เอางวดนี้ปูเขาบ่ให้สองตัว
บ่จับตัว
ฮะ ให้แต่สามตัว
เออสองตัวจะเบาเลย
ฮะ
ฮะ
สองตัวบ่มี
สองตัวบ่มี
เออ
บ่ต้องซื้อสองตัว
บ่
ให้ซื้อแต่สามตัว
เออ
อืมไผเป็นคนมาบอกนี่
สาตะบู
ซื้อจังได
คนแก่
กูแห
บ่
ยาก็ต่อ
บ่ลูกสาวเพิ่นบ่มาบอกบ่
สองคนเดียวไปเลย
ลูกสาวเพิ่นหน้าตาจังไดลูกสาวนี่
ก็คนแก่
ฮะ
ต้นแก่ดังไปจังมันคง
คนแขก ลูกสาวคือคนแขก
เออ ผมยาวตะคมคือญี่ปุ่น
โอ้ลูกสาวเพิ่นเพิ่นอยู่ในกันจักคนนี่
สามพอลูก
สามพ่อแม่ลูก อืมปู่แหยายขันทอง
ยายต้องสักทิศ
ศักดิ์สิทธิ์แฮง
สักทิศ
อืม
ตำรวจมาลา
อืม
คนไข้น้อยอยู่นี่เวลาลบนี่
อืม
เสร็จเลย
เสียเลย
เฮ้อ
อืม
ตำรวจจับไปจับ
อืม
ไงไม่ได้
อืม
ให้แค่สามตัว
หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่สองให้แต่สามตัว
เออ
เดี๋ยวเขียนให้พี่น้อง
สองสองตัวมีเด้อ
เออ
ฮะ
นี่สามตัว
โอ้สองตัวบ่มีมีแต่สามตัว
เออในสามตัว
สามตัว
อืม
หนึ่งหนึ่งตัว
เจ็บอยู่บ่ยังเจ็บอยู่บ่นี่
เจ็บสิน
อ๋อนี่เก็บ
โอ้ยเขียวหักเลยติน่ะ
ฮะ
โอ
โอ้
ทีมในแขว้หักตัวนี่
ยถือถีบจนเขียวหัก
เดี๋ยวหักเลย
เออ
ตัวเธอตำรวจ
มันเลือดออกแล้วบ่
บักขบวนเลย
โอ้ยมันหัวแตกแล้วบ่น่ะ
โน่
โน่เลย
โอ
หัว้โนเลยเครื่องที
ถือถีบ
ว่าซั่น
อ้าวโอ้
หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่สอง
เอาละเอาซ้ำนี้ละ
สองตัวผมมีเด้อ
อ่ะ
สองตัวบ่มีเด้อ
ลอย
เดี๋ยวให้ถามความเป็นมาจักหน่อยหนึ่งเนี่ย
บ่
เอาเลย
อ่า
แต่ก่อนนี่อาจารย์วัดนี่เรานั่งซื้อแบบนี้เราให้ถึง
เนี่ยเอาโชว์เลย
โอ้แต่ก่อนนี่ถือสิบงวดซ้อนแล้ว
โอ้สิบงวดซ้อน
ตำรวจเต็มหมดเลย
แม่น บ่ธรรมดาได้จานพันนี่สิบงวดซ้อน
งวดฟังหันเราก็ให้
อืม
นี่ยังก็
ตำรวจสิขอยังวะ
แปดสี่สามน่ะ
เอาตำรวจ
งวดที่แล้วให้หยังบอกพี่น้องแหน่
เป็นที่สามมันบอก
แปดสี่สาม
อืม
บอกเจ้าเจ้าบ่เจอคอย
อืม
สามตัวเจ้า
บอกแล้วบ่เสีย
ว่าบ่เจอคอย
คนบ่มีดวงเนาะ
อืม
เอางวดนี้
งวดนี้งวดนี้สิให้สามโต้คือเก่า
หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสอง
หนึ่งสี่หนึ่งกับสี่หนึ่งสี่สอง
เออบอกพ่อไปแล้วพ่อพุทธพ่อนะ
อืม
พุทธพ่อ
อืมหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่สอง
บอกหมอหยุดหมอหมุนหมอหยุดไปละ
โอ้ไปบอกเขาเบิดบ้านหรือบ่นี่
บอกมาแล้ว
โอ้โห
บอกแม่มันหยุด
อืม
ไม่นก
อืม
ของเจ้า
อืม
เขียนเขียนตัวเลขแล้ว
ที่คนนี้ก็เป็น
นี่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 เลขนี่นี่
บ่นี่
ตัวนี้แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่ เอาเบิ่งดีๆเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งทางนี้
เอาเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆเออ นี่
หนึ่งสี่หนึ่งเอาถูกต้อง
ถูกบ่
เอาโชว์ให้แน่อาจารย์
อ๋อถูกต้องเอาโชว์นะครับ
เอาหันมาทางพี่
เอาหันมา
หันหันมาทางนี้ หันมาทางกล้องครับ
จงธันวาคมเนาะออกเจ็ดแบน
แม่นบ่อืม
บนเด้อจะวาง
โอ้บนเลยจะลาง
ซื้อแต่บน
บนอย่างเดียว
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 อ๋อ ให้ซื้อบนอย่างเดียว
ลังมี ลังมี
บ่มี
เอาบาดนี้สุดท้ายได้บ่บัด
บ่มี
อืม
เอ
อืม
จับสองมือไหม
ลังมีเลย
เออ จับสองมือ
อืม
อ๋อ
ล้างบ่มี
เอา
อืม
ลางบ่มี
ก็ยังเดียว
คนอย่างเดียว อาจารย์พันธุ์
บอกแล้วต้องซื้อ
แต่ถ้ามูที่บทหลอกคอยจะว่า
อืมเอาต้นนี้ให้เขาซื้อเบิดหมู่บ้านเลยเนาะเบิดทั่วประเทศเลย
มันบ่บ้าน แม่ลูกเคยบอกเท่า
อ๋อซื้อเอาทั่วให้พาวซื้อเดี๋ยวมันสิเต็มมันสิอั้น
เตียงมอนบ่ซอยมอนบอกว่า
เออเออเอาเอาพาไปซื้อเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์พันธุ์ให้แล้วงวดที่แล้วให้สามโตเลยเนาะแต่งวดนี้มาตามให้แล้ว
ผู้ใดบ่ซื้อบัตรออกมาสิเสียดายเด้
เสียดายแท้อ่ะ
เงินงาม
หนึ่งสี่หนึ่ง
ครับ
หนึ่งสี่สอง
อืม
ที่อยู่เลยแต่บ่บ่จะคอยจะว่า
เออถือเลยสมมติว่าเสื้อข่อยพะนะ
อืม
อืม
ถืออยู่เรื่อยอืม
เด็กอยู่เรื่อย
อืม
บอกแล้วงวดปังหันบ่เสีย
อืม
ยังว่า
บอกงวดปังหันเพิ่นบ่เสียบ่
อืมอิหยัง
สองตัวจะเลย
อิหยังเกาะ
สองตัวมี
ฮะ ฮะ
สองตัวมี
สองตัวบ่มี
บ่มี
ล่างก็มี
บ่มี
สองตัวบ่มีสองตัวอย่าเล่น
อืม
เล่นได้สามตัวนี่
ตามตัวบน
เล่นเลยบ่ให้เล่นเลยบ่งวดนี่
จังเนี่ย เอาเลย
ทุ่มเลย
เตินมันเติน
อืม
ซื้อเป็นทึน
เตินมันเติน
อืม
บนอย่างเดียว
บน
แต่ซื้อล่างบ่ได้เงิน
ล่างมี
ล่างบ่มี
บนบนลำโต
ลบนี่แท้เนาะ
ลางบ่มีโอ้ลมพัดแฮง
โอ้ย
ว่าสิ
ยังว่า
อืม ตัวนี้บ่
นี่ล่ะตัวนี้ล่ะมาเนี่ยมันอยู่ตรงเสา
อืม
เตินมันเตินลอยไปลอยก็ว่า
ร้อยคูณร้อย
เออ
ซื้อเป็นทึน
อืม
ก็คอยมีเงินพันเลยแต่บุตร
อืมซื้อไปซื้อ
โอ้ถ้ามีเงินก่อนซื้อเป็นพันเลย
นี่แล้ว
สิซื้อเป็นพันเลย
เออมันจนยังว่า
บ่
มันใจคักเนาะ
มันใจ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ